สวัสดีครับผมสวัสดีซี่สู้ผู้สุขคนกับผม มื้อนี้แอดก็ได้มาฮอด มาถึงวัดปู่38อุ้ยขอโทษขออภัยพี่น้องวัดปู่578จะมาตามแนวทางของปู่578กันเนาะพี่น้อง งวดวันที่16กันยายน2566ไปทางไหนเนาะ ปู่ไปเบิ่ง กุดใหม่บ่ อยู่กุดบ่อยู่นี่ โอ้ เอาพี่น้องไปเบิ่งน้ำกัน กุดปูเลย ปูเฮ็ดกุดใหม่ ปูมาอยู่กุดใหม่
FC บอก FC
กุดใหม่
91กับ78นั่นล่ะปล่อยมาหั่นน่ะ
โอ้ 91 กับ 78ว่าซั่น
มือสุดท้ายอายุ มรณภาพน่ะ
มาเมื่อวานได้เล่า
ปล่อย 78ตัวเดียวคน
ฮะ
เมื่อวานได้เล่าเด้
โอ้หมู่บ้านก็ได้เล่าอีก
ก็ได้มา เมื่อวานได้เล่า
กันแม่น
ปาดประตู
มาเมื่อวานได้เล่า
โอ้ ห้องประตูห้องน้ำโอ้ห้องน้ำปูแค่สองอัน
อันนึงของเพิ่นอันนึงญาติโยมมาจังซี่ล่ะ
โอ้
อันนี้ห้องญาติโยม
โอ้อันนี้ห้องญาติโยม
จ้ะอันนี้ของเพิ่น
โอ้อันนี้ห้อง
เปิดเรื่องโลดเจ้าค่ะ
โอ้ประตูคือออกไล่งามแต่ปู ปาด โอ้อันนี้ห้องปู อันนี้ห้องญาติโยมเพียมาหามาเยี่ยมมายามเนาะ
มาเมื่อวานนึงได้เล่า
โอ้
สร้างกับสร้างคือ
สร้างก็สร้างซื้อได้น้ำเพิ่นบ่
อยู่ตู้เย็นอยู่
เอามาน้ำกันหลายคน
สร้างบ่ฮู้จักเล่า
โอ้สร้างบ่ฮู้จักเล่า
ก็ให้วิ่งหนึ่งล่างว่าน่ะ มันก็เขา ว่าเดี๋ยวเขียน
งวดที่แล้วเขาว่าบัว
นี่ให้ปูนี่เอานี่เอา
งวดที่แล้วเขาว่า
ไฟ
78ตัวเดียว
น้อยไฟขาดอยู่พี่
78ตัวเดียว
ล่าง91 61
อ๋อ
ใกล้กันกันเอา
21 81 4หาง
ค่ะ
พี่ไฟขาดอยู่พี่ไฟขาดไหม
เอา แบบใด
ไฟขาด
โอ้เอาสวัสดีค่ะสวัสดี FC
แต่ว่าสู่ฟังยนต์บ่ว่าขับรถนั่นน่ะ
ครับผม
ครับ
มันไปเสียดเสาไฟยังอยู่คาสองที่ต่ำเสาไฟเขา
ครับ
ข้าเลี้ยวบางเตยเฮี้ยงเขามันไปเตอร์ข้างหลังรถตีนไปแตะขั้นเร่งวืดวืดรถหักออกเลย ออกคักๆคิดว่า
ครับ
ของผู้ใดมันหลาย
91
อ๋ออีนี่
มันหลายแต่เอาไปขึ้นไป
โอ้ นะฮะ
แม่นบ่ที่ให้เอาไว้
มากับทีมงานที่เราครับท่านผู้ชมครับ
โอ้ยแม่น
วันนี้ FC โทรมาถามมือทุดท้ายมือเลขออกนั่น อายุหลวงปู่เท่าไหร่78ปีใส่ไปเลยตัวเดียวบนบ่ต้องกลับ
ครับผม
โอ้
ออกมา78
โอ้มันแถบปู
มันเป็นน้ำมันเป็นน้ำแบบว่ามันไปแบบอัตโนมัตินี่เธอ
ครับอัตโนมัติ
มาในมือขึ้นกับฟันเน้นเพิ่น
ถึงที่ใหญ่ไม่อยู่นี่เนาะ
เมื่อขึ้นฟันเน้นปู
ครับผม
เพิ่นละว่าปะท่านคุ้มผ้าท่านคุ้มไปใส่ปูท่าน ไปซื้อของเพิ่นเคยไปซื้อของแต่เพิ่นเป็นโยมซื้อของมากไม่มากไรในโลตัสน่ะ มันเอารถคันไหนหรือว่ารถวัดนี่เด้เพิ่นว่า
ครับผม
รถ อันหลวงพี่น่ะได้เพิ่นเอิ้นแต่หลวงพี่หรอก
ค่ะ
เอารถคันขาวน่ะไปว่าท่านไปซื้อของ
ครับ
กับว่าแน่หรอกถ้ามันมาตัวเก่ามันยังมันก็เกิดขึ้นได้เบิดละ
ครับ
อ๋อ
เพราะว่าบนเดียวเนี่ยเลขวิ่งมันบ่ทันผิดจักเทื่อ
มันเด็กวิ่งน้ำกัน ฝากติดตามช่องเดือนสกาว channel กับช่องสายฟ้าน้ำเลยด้วยค่ะเด้
วิ่ง
อ
เอาสัก 98น้ำ
2 กับ 3
เพชรพารวยบ้านเฮาพารวยได้อพี่น้องเด้อ
แน่
ว่างหัน
อย่าถิ่มอย่าปากันเด้อ
ครับผม
6 กับ 7แต่ว่า เป็นยังจะตัด7ออกบ่มา7มา6มันบ่มาแล้วเอา 2ตัวบัดนี้เอา2ตัวบ่ต้องตัด
โอ้ ครับบ่ต้องตัดนะปูเนาะ
2 กับ 3มาบน
เอาครับผมปูจะบ่ตัดเรื่องวันที่แล้วปูตัด7ออกมา7นะครับพี่น้องวันนี้ปูจะให้2ตัว2 กับ3
นี่ 273บาทนี้ปู่ดำมาให้นะ
ครับผม
อันนี้นี่ FC มาให้งอนก้อน478ตัวเดียว
โอ
บาท้นี้ก็ปู่ดำไปเขียนให้ยกกดเมื่อคืนบ้านเนี่ย
ครับผม
มาแล้วมาเคาะประตูเพิ่นเขียนให้016หางเดียว
ปู่ดำเขียนให้
โอ
ปู่ดำเขียน้ให้
ปูดาบเขียนให้
016
016
016
ปู่ดำงวดนั่นว่าให้ฟังว่าเด็กคนสองคนเถียงกันเนาะ
ครับ
เขา3งวดฟันเทียเดียว บางเรื่องว่า05บางเรื่องว่า03เห็นมันออกติดกัน3งวดเลยอันนี้เพิ่นมาเขียนให้นี่
โอ้ครับโอ้มา
ครับผม
มันอาจจะเป็นบนหรือเป็นล่างเป็นไปได้เบิดนี่
เขียนให้ โอ้เลขงามใช่เนาะ ถือขิงใช่เนาะ
73ที่ออกเลยแม่เนาะ
บ่73บ่ได้ซื้อ
อ๋อ มีผู้ซื้ออยู่ดิ
มีผู้ซื้ออยู่
เอาครับพี่น้อง FC ปูให้วิ่งบน
6 ประตู ล่าง
โอ้ปูบอกความ6ประตู
กับ
วิ่น
6ประตู
วิ่นเอาหมุนเอา
2 ตัวเดียว
ล่างวิ่ง2
ครับผม
02 62
72
72แต่ว่าอย่าลืมทะเบียนรถเด้อทะเบียนรถเด้อเพิ่นปู่เพิ่น มรณภาพนะ
ไม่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 
ครับผม
อายุเพิ่น78ปีทะเบียนรถ
78ออกไปแล้ว
เพิ่นบอกว่าเอารถคันขาวแล้วไปซื้อของเพิ่นว่าจังซี่
ครับ9ทะเบียนรถคือ921
อันนี้เว่าสู่กันฟังซื่อๆนี่ทะเบียนรถ
ครับผม โอ้เลขสามตัวปูให้ตัดเอา
หลังจากนี้ก็จะไปซื้อของ
ครับ
ก็ FC ซอยมาอยู่ พ่อได้เฮ็ดได้สร้างแล้วไปซื้อ
อืม ครับ
พัดลมตัวหนึ่งมาติดทั้งห้องนอน แล้วก็ไปซื้อปูนอีก แล้วก็ ซื้อปูน จัก4-5 ถุงนี่ละ
เอาครับพี่น้อง FC ปูให้
ครับ
ล่างนะครับ วิ่งสองนะครับวิ่งสอง
คอยเฮ็ดไป ได้ทำได้ก็เฮ็ดไปเท่าเล็กๆน้อยๆเอา
ปูกระจับ เอาเพราะว่าปู
ถ้ามันมางวดนี่
ครับ
อาจจะแล้ววันหลัง
หรือที่ฟังแตะปูก็ได้พี่น้อง FC เบิ่งตัวเลขก่อน <laughs> เพราะว่าปูนี่ บ่ใคร ปานใดนะพี่น้องหูบ่ดีเว้ากันตรงๆได้พี่น้องนะครับ
16 จ้ะเนาะ
เว้ากันบ่ฮู้เรื่อง เวลา FC คอมเมนต์มาว่าก็บ่ฟังปูเว้าแน่แล้วแอดจะขอชี้แจงนิดนึงนะพี่น้องเด้อ
รู้
ถ้าผู้ใดอยากกันโมทนาร่วมบุญสร้างกุฏิก็
เพราะว่าปูหูบ่ใครนี่ ก็ได้สวนทางกัน
ครับ
ผ่านบัญชีปูก็ได้เพราะว่า
ครับผม
แล้วแต่กำลังศรัทธาเด้
ครับ
ครับ
50 บาท20 บาท30 บาท100 บาทก็แล้วแต่ศรัทธาเด้
ครับ
ปูนถุงหนึงก็ยังดีเด้
ครับแมนปู
แม่นอยู่ปูลงไปรถปู ปูนทึง
ลงไปเลยปู
บัญชีก็
ปูนทึงหนึงก็ยังดี
440 011 4163กรุงไทย กรุงไทย นี่ล่ะมันจะขึ้นซื้อดอกพระจันทรจันทสาโร
พระจัน
นี่ละบัญชี
พระจันทร
เพราะว่า ได้มาว่าหันก็ 17,000 18,000 FC มัน
โอ้
รวมทำบุญมา
ครับผม
เพราะว่าป้อมใส่นี่เบิด ประตูมันก็บ่แม่นยัง บ่แม่นยังถือปานใดเด้
เอาพี่น้อง FC ครับผม
มีลายงามขึ้นหยัง
ครับแม่นอยู่มันไล่งามผดปู
ให้พี่น้อง FC แคปหน้าจอกันเอาเด้อครับเด้อนี่คือปู
เมื่อ
578นะครับปล่อยต่องวดนะพี่น้อง
นั่นล่ะเลขนิมิตก็เว้าสู่กันฟัง
บางหนึ่งปูก็ได้
ครับ
17,000 18,000ก็มาซื้อประตูบ่ปูคนประตู
ปู่เพิ่นว่าเอารถคันขาวไปนี่ทะเบียนบส
ครับ
921งวดก่อนแล้วก็ขับรถไปเสียบเสาไฟเขานำทางนั่นนะมันก็เลยว่าย่านมันออก91ออก91อีหลีบัดนี้
ครับผม เอาส่วนอยากจะร่วม
ล่างตัวเด่นที่ขีดเส้นให้
ปูน
เอาปูที่กลมให้
เอาปูสิกุ๊กกลมให้เลยพี่น้องจับตาเบิ้งกัน
นั่น
นั่นครับ 6272
โอ้
นี่ละมันตัวเด่นมีสองหางตัวนั้นเป็นตัวรองซื่อเด้
ครับผม
เมื่อวานเนี่ยก็ปล่อยเล่า38 39 48 49
ครับ
ไปแล้วน้ำเนปู
เต็มเลย
ปล่อยเล่าเนี่ยปูปล่อย
เพราะว่า
มีหวยเล่ากับ
เล่า
โอ้
มีเฮ็ดแล้วเขาจะว่าออกปั๊บเก่งปั๊บ
เอาพี่น้องรอเอาหวยเล่าเอา
เอา
ครับผม
เรียกไทยกันเดี๋ยวแป๊บนึง
เข้ามา 4 งวดตลอด4งวดซ้อนเล่านั่นนะ
ครับผม
เลขวิ่งว่าหันวิ่งลูด 3กับ9บนถือเบิด
เอาพี่น้อง บ่เห็นเดี๋ยว แป๊บหนึ่งได้อพี่น้อง
อยากได้กับบ่ทักมา
ไว้ไม่กัน โอ
ปล่อย้มันหลาย FC มันหลายจักไผทักมาแน่หัวก็บ่ได้ส่งให้เนาะ
ครับผม เอาแคปตามนี่ได้พี่น้อง FC เพราะว่า
เอาได้ไหมล่ะบ่
ทางเทียปูกับว่าใครฟังกันนะพี่น้องเด้อ
เอาพี่น้องแคปหน้าจอตามนี้ครับผม บนวิ่ง2กับ3
แคปหน้าจอกันรถพี่น้องเอาไปพิจารณาวิเคราะห์กัน
3 ตัวบนปูให้วิ่นเอา 6 ประตู
เอาขอให้โชค
ให้เล่าไปพ่อเมื่อนี่
มันมานกันนะครับต่อไปเป็นคลิปเล่าด้วยพี่น้องเออสำหรับคลิปนี้เป็นรัฐบาลไทย
273
ต่องวดครับ นะครับ
016 ปูว่าวิ่นเอา6 ประตูได้พี่น้อง 6 ประตู
เอาแคปหน้าจอกันไว้ยังเพิ่งได้8 นาทีหนึ่งพี่น้องขอให้โชคให้มานกัน
ทะเบียนรถ
นะครับขอเวลา9 นาทีบ่โดนพี่น้องตัวเนี้ยของปูกะ
9 921
ให้วิ่งบน2กับ3เลข3ตัวตัดเลน 6ประตูเด้อ
ล่างวิ่ง 2
กลับด้วย
ปูว่า กลับด้วยว่าท่าน
02 62 72ได้พี่น้องเด้อ
นะครับ เลขในใจคือมากอยู่หรอกพี่น้อง
อันนี้
<laughs> อันนี้10 016นี่คือเลขของปูดำ
อันนี้
นะครับ
ปูเพิ่นให้มางวดก้อนนั่น
น่ะเอาเบิ่งน้ำมนต์พี่น้อง
เอา พี่น้องเฮาอยากร่วมทำบุญ
เลขผู้ใหญ่ใจดีนะครับผู้ใหญ่ใจดี
อยากซอยปูปูนถุงหนึ่งสองถุงกะหมายเลขบัญชีตามนี้เด้อพี่น้องเด้อ หมายเลขบัญชีตามนี้แคปหน้าจอเอา
หลักฐานเด้อเดี๋ยวนะ
โอ้หลักฐานบ่มีหลักฐาน
กับผมเอาเลขจากผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นให้มานะครับ
นั่นละหลักฐานงวดก่อน
โอ้งวดก่อน
โอ้บ่เห็นกันไปได้พี่น้องพี่เอาหลักฐานกันแล้วกัน
ปู่เขาให้มาแล้วค่ะเลขไม่ตรงกันเลย
ครับผม
016เลยถามว่างวดที่แล้วเขาให้อะไรมา478
โซ478
ครับ
งวดนี้เขาให้อะไรมาเขาให้มา016
016เนาะปูเนาะ
ตัวเดียว
นี่เด้อค่ะ 016เนาะ
ครับผม
อืม
ให้มาตัวนี้แล้วครับเลยนี่
บัดนี้ปู่ดำ มันมาเขียนให้อีกมันอีกตัวนี้อีกวันนี้
โอ้มาเขียนให้อีก
ค่ะ
โอ้
นั่นละ
สี่
ปู่ดำมาเขียนให้อีกแล้วก็ตรงกันครับแต่มันจะออกตัวไหนออกตัวนี้บ่หรือออกตัวนี้นะ
ครับตรงกัน
ค่ะ
ครับผม
หรือว่าตัวนี้มันจะไปล่างบ่นะ
ครับ
นั่นมันมีอยู่นี่
ครับตัวนี้สิไปล่างตัวนี้สิไปบนบนที่ปู
ญาติตัวนี้ไปล่างตัวนี้ไปบนไปจังซี่หรือว่าตัวนี้ ไปบนไปล่างเนี่ยเพิ่นให้มาจังซี่เพิ่นมานิมิตให้นี่นี่
ครับผม
อยู่ในนี่061น่ะ
เอาครับพี่น้องที่เลขผู้ใหญ่ใจดีส่งมาให้ซึ่งตรงกับเลขปู่ดำมาเขียนให้ปู016นะครับอ่ะ
เอาเป็นว่าสรุปกันแล้วกันเลยได้ชุดนี้กันแล้วกันเลยนะคะเนาะ
ครับผม ครับสรุปกันในชุดนี้เนาะเขียน
ปูกับบอกไปเบิดแล้ว
ครับผม
แต่ว่าพี่แนนมาบอกตามตัวเลขตามนี้กันแล้วกัน
ครับขอให้โชคมัดกันครับผม
ค่ะหวยเล่าจะไปติดตามในช่องเดอะสกาว channel ครับช่องสายฟ้า
พี่คัน
เอา
พารวย
ให้วิ่งบน2กับ 3นะ
ก็ขอให้พี่น้องโชคๆมันๆ
วิ่งบนได้ตัวปู
วิ่งบน2กับ3ล่าง 2ตัวเดียว
ค่ะ
ขอให้โชคๆมันๆเรื่อยๆแห่งสู่ผู้สุขคน
เอาตามนี้กันแล้วกันท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้เดอะสกาวขอตัวลาไปก่อนไม่ว่าจะเป็นเลข
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อ
ไม่ว่าจะเป็นเลขอันที่ปู่ดำเขียนให้เนาะปูเนาะ
วิ่งบน2 ผู้ดำเพิ่นมาเขียนใส่ขี้ดินให้
วันที่แล้ว 478วันนี้